สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม Toilet Monster Move Survivor กันนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศเล่นเกมมือถือกันบ้างเนาะ เพราะว่าเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ Roblox ไม่ได้นะ อันนี้เราก็จะมาเล่นกับเจ้า Skibidi ผีหัวโถส้วมกันนะคะ ซึ่งในเกมนี้เราจะต้องรับบทบาทเป็นเจ้าผีหัวโถส้วมหรือว่า Skibidi เจ้าหัวโถส้วม ยืดคอยืดยาว แล้วก็ไปสู้กับเจ้าหัวกล้อง Cameraman ค่ะ ตุ้งแบบนี้
โอ้โห กระเด็นเลย
นี่ไงเราก็จะได้เงินมา ตอนนี้ก็ยังเลเวลที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเล่นให้ถึงเลเวลเจ็ดสิบกว่ากันเลยค่ะ
จริงนี่จะไหวเหรออ้อมันยากอยู่นะ
เลเวลเจ็ดสิบกว่าไม่ยากจนเกินไปนะ เลเวลที่สองต้องยืดคอแบบนี้โค้งๆหน่อย
เอาแล้วยืดยืด
<laughs> โอ้ยดูดีนะสงสาร Cameraman นะ
เขาขาสั่นใหญ่เลยอ้อมไปแกล้ง cameraman ทำไมเนี่ย
เหมือนเขาโดนรังแกเลยอ่ะ <laughs> แต่ว่ายังไงเลเวลต้องไปต่อฟืบยืดหัว
ระวังหนามนะหนาม เห็นหนามเปล่า
ต้องระวังข้างบนหน่อยนั่นไม่ใช่ปัญหา ยืดคอแบบนี้โลกไม่จำตุ้ง
<laughs>
<laughs> ต้องยืดให้มันยาวเข้าไว้ นี่คอหรือว่าเส้นสปาเกตตี้เนี่ย
นี่คือการขู่ขู่เข้าไว้
<laughs> นึกว่าไส้เดือน <laughs> มาถึงด้านต่อไป เราจะต้องตัดเชือก ที เอ็น ที
โอ้โห ที เอ็น ที นี่ของถนัดเลย
ปรึ๊บมีเส้นประให้ด้วย
เต็มหัว
ตุ้ม <laughs> โดนเต็มเต็มโอเค แล้วก็เราจะต้องเก็บสะสมเงิน เพื่อที่จะได้ skin ใหม่นะต่อไปก็ต้องลงไปข้างล่างนิดนึงฟรึบตุ้ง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  <laughs> เป็นโดมิโนตกลงไปบันไดเลย <laughs> ต่อไปก็เจอกับเจ้า Speaker Man สีแดงเหรอ นี่ไงมีจรวดด้วย จิ้ว ฟิว ตึ้ม
กระจาย
<laughs> ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> เพราะว่าน้องโดนทุกดอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเลเวลต่อไปกันเลยดีกว่านะ เลเวลที่เจ็ดอุ๊ยตอนนี้เราปลดล็อก skin ของสไปเดอร์แมนได้แล้ว เป็น Skibidi ไมมาลาเลสฟิวตึม
วนก่อนรอบหนึ่ง
<laughs> วันหลายรอบไปแล้วกว่าจะไปถึงจุดหมายนะ เราเล็งที่หัวเจ้า Cameraman เลย แล้วก็ต่อไปเราจะเลี้ยวมาตรงนี้นิดนึงตึม
ถึงขั้นขาสั่นเลยทีเดียว
<laughs> โอ้ยง่ายจุง โอเค แล้วก็ต่อไปเนี่ย เราต้องเก็บเงินเพื่อปลดล็อก skin ใหม่กันนะ อุ๊ย อันนี้เหรอ อันนี้ต้องตัดเชือก ลองดูนะลองดู
เฮ้ย ระวังเชือกนะ
อันนี้จะขดไปไหนเนี่ย <laughs> อุ๊ย <laughs> ตุยพร้อมกันเลย เอาละเก็บเงินไปด่านต่อไป เลเวลที่สิบแล้ว อันนี้จะต้องสับสวิตช์คันโยกใช่ไหมแต่ว่าเราจะอืมตีโค้งกันนะ เลี้ยวก่อน เลี้ยวรถก่อน
งานงอกแล้วนั่นเรียบร้อย
<laughs> แล้วก็ชนเลย เป็นไงล่ะ โอ้โห นี่เราปลดล็อก skin ของเจ้าบ็อกซี่บูได้ใช่ปะเนี่ย เอ้ย แต่ว่าตัวมันเหมือน Stinger Flynn เลยนะ
น่าดิ
เหมือนปลาหมึกสีส้มเลย เอ้ย มีโล่ด้วย มันมีโล่ด้วย
เอ้าเฮ้ย
ซึม
มันกันได้อะอ้อม
อ๋อ มันมีโล่ใช่เปล่าก็ต้องเข้าด้านหลังดิ นี่ตุยหลังเลย
ดูมันเต้นดีใจใหญ่เลยอ่ะนั่นไง
ไม่ล่ะ
เรียบร้อย
โอ้ตายไม่เป็นท่าเลยดูดิ <laughs> เอาละแค่นี้ก็ไปเลเวลต่อไปได้แล้วนี่เดี๋ยวนะอยู่ข้างบนแล้วยังมีโล่อีกเหรออีเจ้าหัวกล้องคาเมล่ามาแอบใช้โล่เหรอ <laughs> เมื่อวานก็เจอนะเป็นโล่อย่างเท่เลยอ่ะเอาละทีนี้เจอสองฝั่งใช่ไหม
มีโล่สองข้างทำไงอ่ะ
มีสองตัวเหรอเดี๋ยวขดก่อนขดก่อน <laughs> ต้องเร็วนิดนึงไปสับสวิตช์ข้างบนทั้งคู่เลย
เอา
แล้วก็ตึมซึม <laughs> น่าชงชานะมันไม่รู้มั้งว่าเราจะโจมตีข้างบนน่ะแล้วก็ต่อไปเจ้า
ทำไมไม่เอาโล่ไว้บนหัวล่ะเนี่ย
cameraman อยู่ข้างบนเหรอนั่นไม่ใช่ปัญหาดีกดสวิตช์เลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้เขาบอกว่าเราจะได้ skin ใหม่อันต่อไปเนาะแต่ว่าจะต้องเก็บตังค์ก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้เก็บไปก่อนเลเวลยี่สิบห้าแล้วเนี้ยเราจะต้องจัดการกับเจ้า speaker แดงกันก่อนนะคะแล้วก็จะใช้จรวดชนมันเลย
หมุนกันหมุนกันอย่าเพิ่งชน
เดี๋ยวนิดนึงแล้วก็ซึม
นั่นไง
ตุ้ง <laughs> เอาล่ะตอนนี้ก็ปลดล็อก
หลับสบาย
Skibidi เจ้าหัวแนบแนบได้แล้ว
ว้าวครบตัวเลยอ่ะ
นี่อย่าบอกนะว่ามันยืดคอได้อะ
หน้าตาตลกจังเลยโอ้โหควงสว่านควงสว่าน
นี่ต้องเลี้ยวนิดนึง เราต้องเสียเวลาวาดรูปนิดนึงนะฟึบติ้ว <laughs> แอบตรงไหนก็โดนชนอยู่แล้วแค่นี้ก็ได้เงินมาใช้แล้วล่ะแล้วก็ไปเลเวลต่อไปเลยยังเป็นเจ้าแนบแนบอยู่นะ
เอามันกันสองข้างเลยทำไงอ่ะ
นี่เลยนี่เลยเลี้ยวมาตรงนี้แล้วตัดเชือกเลย
เอาหัวว่างอีกแล้ว
เอาไตหมูเห็นเปล่าอุ้ยข้างล่างข้างล่างเป็นเจ้ากรีนแต่ว่าเป็นเจ้าหัววิดีโอเหรอ <laughs> หัวกล้องวิดีโอแต่ว่าตัวเป็นเจ้ากรีนนะแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเราจัดการเจือนมันเรียบร้อยแล้วนี่อันนี้ก็กดสวิตช์เหมือนกัน <laughs> โอ้ยอันนี้คือง่ายเกินไปหรือเปล่าอ่ะนี่เลยต่อไปแล้วก็ต้องจุดชนวนทีทีแบบนี้ปั้ง <laughs> หลบไม่พ้นหรอกนะ
หงายเงิบ
อุ้ยหมุนหัวได้ด้วยเห็นปะเมื่อกี้มันหมุนหัวได้ด้วย <laughs> อุ้ยเหมือนเจ้าบลูหัวกล้องเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วยเจ้าบูพันแผลที่ข้อมือด้วยเหรอ
เฮ้ยท่าทางมันจะบาดเจ็บปะเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเหมือนจะเป็น skin ของเจ้าซอมบี้เลยนะข้างบนมีเจ้า cameraman อยู่สองตัวซึมซึม
ยังไงก็ไม่รอด
อ๋อเชื่อเดี๋ยวตะลุยด่านกันต่อเลยดีกว่านะฟืบยืดคอไปยาวๆแล้วก็โค้งลงมาแบบนี้
โอ้โหยิงปืนนัดเดียวได้สองตัว
ใช่ยิงได้สองหัวเลยนะ <laughs> ต่อไปเราก็จะปลดล็อก Skibidi ซอมบี้ได้แล้วอันนี้มันไม่เหมือนซอมบี้มันเหมือนกับเป็นพวกทหารยังไงอย่างนั้นเลยแหละ นี่ไงเรียบร้อย จะเหลือเหรอ อุ๊ยเจ้าหัวโถส้วมพวกนี้มันโหดชะมัดเลยแหละ นอกจากว่ามันจะโกงยืดคอได้นะ มันยังแบบว่าซิกแซกได้ด้วย
โอ้ยขาสั่นขาสั่น
นี่หลอกล่อกัน <laughs> ให้มันตกมาโดน ที เอ็น ที นะ
โอ้โหกระเด้งเป็นโดมิโนเลย
ตอนนี้ก็เลเวลสี่สิบสองแล้วมาต่อไปเราจะต้องยืดหัวลงมาแบบนี้ฟรึบแล้วก็ใช้จรวดให้เป็นประโยชน์ซึม นั่นละเรียบร้อย แล้วก็ต่อไปเราจะต้องเก็บตังค์ต่ออุ๊ยมีโถส้วมทองคำด้วยเหรอถ้าอย่างนั้นเราก็เก็บตังค์รัวๆกันเลยดิ
นี่ต้องเอาตังค์ไปเปิดกาชานะ
ใช่เราต้องแบบลุ้นเปิดกาชานะฟืบนี่รถเลี้ยวเคี้ยวคดนิดนึงซึม <laughs> โอ้ยโดนสองตัวเลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวยาวไปยาวไปด่านต่อไปกันเลยเนาะเลเวลสี่สิบห้าแล้วซึมนี่ล่อตรงกลางกันแล้วกัน
น้ำแข็งแหกไม่เหลือ
แล้วก็จะปลดล็อกเจ้า Skibidi หัวปลาหมึกส้มได้
มาแล้วเซนเตอร์ฟินมาแล้ว
สกินเตอร์ฟินเป็นไงล่ะ
โอ้โหเจ้าบูหน้าทิ่มเลยทีเดียว
ถึงกับยืดคอเลยทีเดียวอุ้ยดูดิมันแบบว่าไม่ได้มีหนวดปลาหมึกอะนะไม่ใช่แมงกะพรุนแล้วนี่ดูดิมันยืดคอเลย <laughs> คออย่างยาวอะดูดิไม่น่าเชื่อว่าเจ้าหัวโถส้วมจะคอยาวขนาดนี้นะไม่รู้ข้างในไส้มันยาวแค่ไหนนะยืดออกมาได้ยาวขนาดนี้
เฮ้ยทำไงเนี่ย ระวัง ที เอ็น ที นะอ้อม
อันนี้นะเหรอเราต้องเลี้ยวลงมาข้างล่างแล้วก็ชนตุ้มแบบนี้
โอ้โหกระจายเลยทีเดียว
ชนทีนึงอะโดมิโนหลายตัวเลยนะนี่ไงตัวนี้ชนตัวนี้ก่อนตีแล้วอีกตัวหนึ่งมันก็โดนเลเซอร์ตัดนะ
โดนคู่เลย
ตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบสองแล้วเราจะเล่นให้ถึงเลเวลเจ็ดสิบกว่ากันเลยปึ๊บนี่เลี้ยวนิดนึงซึม แค่นี้ก็เรียบร้อยไว้ตอนนี้เราปลดล็อก skin Skibidi หัวตำรวจได้แล้วเล่นจรวดหน่อยกันเป็นไง
ดูดิดูแขนมันสั่นนี่ <laughs> น่าสงสารนะไปหยอกเขาทำไมเนี่ย
เอาแกล้งมานิดนึง <laughs> เอาโดนแกล้งอ่ะ
หลับสเบย
ต่อไปก็เลเวลที่ห้าสิบแปดยังเป็น Skibidi หัวตำรวจอยู่นะอุ้ยโดนล้อรถทับเออคืออุ้ยน่าชงชันหัวแบนตัดแต่เลยอุ้ยต่อไปเราจะต้องปลดล็อกให้ได้เลยเดี๋ยวกันนะอันนี้ยังไม่ถึงเวลาจัดการเจ้า Cameraman ที่อยู่ข้างล่างสักก่อนอุ้ยเรียบร้อย
หลบอยู่ข้างล่างก็ไม่รอด
นี่ไงโถส้วมทองคำเปิดเลยเปิดออกมาเป็นเหรียญทองซะด้วย
อุ้ยรวยรวยรวย
เละเละเละ เกือบจะปลดล็อกได้ใหม่แล้วเอาแล้วเอาแล้วเจ้าบลูหัวกล้องมันถือโล่เหรอเจอล้อรถแต่เป็นไง
โอ้โหกระจาย
โอ้โหเละ
เฮ้ยส้วมใหม่
เละเป็นอะไร นี่ไงปลดล็อกใหม่แล้วเออมันคือตัวอะไรอ่ะอืม
มันคือส้วมมีขาไง
อ๋อส้วมมีขาเหรอเหมือนหุ่นยนต์ใช่ไหม
โอ้โห ตุ๋ยหลังเรียบร้อย
เป็นไงเราใช้แต่หัวกับคอไงยืดออกมายืดออกไปแบบนี้ฟรึบแล้วก็ชนเลย
อยู่ข้างล่างก็ไม่เว้น
โดนข้างบนกระเด็นลงข้างล่างทับตัวข้างล่างซิไงแกะเลยต่อไปก็ Speakerman คู่เหรอมันไม่ใช่ปัญหานี่นะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเลเซอร์ทับสองตัวเลยนะต่อไปก็จะต้องจัดการเจ้า Speakerman สีแดง
เฮ้ยข้างล่างมีสลามด้วยดูดิ
นี่นะ
โอ้โหจมสลามตายเลย
เป็นไงล่ะ โดนน้ำกรด โดนน้ำกรดย่อยซะแล้ว ต่อไปก็เลเวลที่ หกสิบห้า นั่นมัน Titan ที วี Man นี่นะโอ้ย ต้องใช้จรวดจัดการแล้ว ตึ้ม นี่ตุยหลังตุยหลัง
โอ้โห headshot เลยทีเดียว
<laughs> ต่อไปเราก็จะปลดล็อกเจ้าหัวโถส้วม Skibidi คุณแม่ Mommy Long Legs
คุณแม่ก็มา
คุณแม่ก็ยังเป็นหัวโถส้วมเหรอ
แล้วทำไงสู้ได้เหรอเนี่ย
นี่ไงกำลังม้วนต้วนอยู่ ม้วนต้วนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตีเลยกดปุ่ม
โอ้ ยไฟช็อตกลางหัว
Titan ที วี Man หน้าทิ่มแล้ว นี่เลย เรามาถึงเลเวลที่ หกสิบเจ็ด แล้วนะ คุณแม่ Mommy Long Legs พีหัวโถส้วมของเราก็ยังอยู่นะ นี่ไงกดสวิตช์คันโยก <laughs> แล้วพวกไหนก็จะล่วงลงมา นี่คือการแก้แค้นของเจ้าพวกผีโถส้วม
สามต่อหนึ่งก็ยังไหว
เราจะแก้เผ็ดเจ้าพวกหัวกล้องให้หมดเลยนะ เจ้าหัว cameraman ได้ไม่รอดหรอกซึม <laughs> โอ้ยโดนเต็มๆ นี่ไง เราได้เหรียญทองมาเยอะละ เกือบกำลังจะปลดล็อกโถส้วมหัวตัวใหม่ได้แล้ว เฮ้ย มีถัง ที เอ็น ที ด้วยเหรอ นี่ไงเลี้ยวมาก่อน <laughs> โดนเต็มๆอีกแล้ว
ที เอ็น ที ก็ไม่รอด
เกือบละ เกือบละ เกือบได้ตัวใหม่ละ นั่นเจ้า Titan ที วี Man
เห็นอะไรห้อยอยู่ไหมอ้อม
เจ้าหัวจรวดคุณ Mommy Long Legs ซะหน่อย เป็นไงล่ะ
นั่นมองเลยเรียบร้อย
มงหัวเลย แล้วตอนนี้เราก็ปลดล็อกเจ้า Skibidi Huggy Wuggy ได้แล้วโอเคจ้า ตอนนี้เราก็เล่นกันถึงด่านที่เลเวล เจ็ดสิบเอ็ด แล้วเนาะ เราก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบเกมมือถือน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย